สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการถอดประกอบหัวเตาเทอร์โบกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดประกอบนะครับ ไขควงแฉกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขันน็อตล็อกหัวเตานะครับ ทั้งสองฝั่งออกนะครับ ขันตามช่างได้เลยนะครับ เสร็จแล้วสามารถดึงหัวเตาออกมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับวิธีถอดหัวเตา ต่อไปจะเป็นวิธีการประกอบหัวเตานะครับ ทำการสอดหัวเตาเข้าไปเลยนะครับ สอดรูหัวเตานะครับ ให้ตรงกับรูนมหนูของสปาร์กนะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าตรงแล้วนะครับ ทำการขันน็อตล็อกนะครับ หัวเตาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ขันตามช่างได้เลยนะครับ